สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speed Drive วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องบินรบฝึกไอพ่นที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ TA ห้าสิบ ที เอช ของกองทัพอากาศไทยเครื่องบินรบรุ่นนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการเสริมเขี้ยวเล็บทางอากาศของประเทศไทย TA ห้าสิบ ที เอช คือเครื่องบินขับไล่และฝึกขั้นสูงที่พัฒนามาจากตระกูล ที ห้าสิบ Golden Eagle โดยมีการปรับแต่งให้เข้ากับพานกิจการรบจริงมากขึ้นมีทั้งความสามารถในการฝึกนักบินขั้นสูง และยังสามารถทำหน้าที่เป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีเบาได้ในสถานการณ์จริง การที่กองทัพอากาศไทยเลือกใช้เครื่องบินรุ่นนี้ก็เพื่อตอบโจทย์ทางด้านการฝึกและการรบในอนาคต สำหรับ TA ห้าสิบ ที เอช จะมีการติดตั้งระบบเรดาร์ที่ทันสมัย ทำให้นักบินสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ทั้งอากาศและภาคพื้นดิน สามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นจรวดอากาศสู่อากาศระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ และอาวุธปล่อยนำวิถีแบบต่างๆ สิ่งนี้ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้ไม่ใช่เพียงเครื่องฝึก แต่เป็นเครื่องบินรบสมบูรณ์แบบที่พร้อมปฏิบัติการในทุกสภาพแวดล้อม การออกแบบยังคงความคล่องตัวน้ำหนักเบาแต่เต็มไปด้วยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม เครื่องบินสามารถทำความเร็วได้สูงถึงระดับแมค หนึ่งจุดห้า ซึ่งถือว่ามีความเร็วเหนือเสียงที่สามารถตอบสนองการฝึกในระดับนักบินขับไล่จริงๆได้เลยนอกจากนี้ยังมีระบบ Avionics และ Glass Cockpit ที่ทำให้นักบินได้รับการฝึกบนระบบที่ใกล้เคียงกับเครื่องบินขับไล่หลัก เช่น เอฟ สิบหก หรือแม้แต่กริเพนที่กองทัพอากาศไทยใช้อยู่ในปัจจุบัน ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้กองทัพอากาศไทยได้ให้ความสำคัญกับ TA ห้าสิบ ที เอช เป็นอย่างมากเพราะนอกจากจะใช้ฝึกนักบินให้พร้อมขึ้นเครื่องบินรบสมรรถนะสูงแล้ว ยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการฝึกด้วยเครื่องบินรบหลัก เนื่องจากการใช้เครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงในการฝึกจริง จะมีค่าใช้จ่ายสูงมากทั้งค่าน้ำมันและการบำรุงรักษา การมี TA ห้าสิบ ที เอช เข้ามาเป็นตัวกลางทำให้สามารถประหยัดงบประมาณและเพิ่มประสิทธิภาพการฝึกได้อย่างคุ้มค่า เรื่องของราคา TA ห้าสิบ ที เอช หนึ่ง ลำจะมีมูลค่าประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยราว เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาทขึ้นอยู่กับการติดตั้งอาวุธและระบบเพิ่มเติม ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้ เพราะสามารถใช้ทั้งในการฝึกและการรบจริง เรียกได้ว่าเป็นสองหน้าที่ในลำเดียว ในด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การที่ไทยเลือกใช้ TA ห้าสิบ ที เอช ซึ่งเป็นการพัฒนาร่วมกันระหว่างเกาหลีใต้และบริษัทต่างชาติ แสดงให้เห็นถึงการสร้างพันธมิตรด้านอุตสาหกรรมการบินและการป้องกันประเทศ นี่ไม่ใช่แค่การซื้อเครื่องบิน แต่เป็นการเปิดประตูไปสู่ความร่วมมือด้านเทคโนโลยีและการพัฒนากำลังพล นักวิเคราะห์หลายคนมองว่า TA ห้าสิบ ที เอช จะเป็นเครื่องบินที่ช่วยเชื่อมช่องว่างระหว่างการฝึกนักบินขั้นพื้นฐานกับการขึ้นบินในเครื่องรบหลักขั้นสูง เพราะการกระโดดข้ามจากเครื่องบินฝึกธรรมดามาสู่เครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงทันทีจะเป็นเรื่องยากและมีความเสี่ยงสูง การมี TA ห้าสิบ ที เอช อยู่ในสายการฝึกจะช่วยให้การเปลี่ยนผ่านราบรื่นและปลอดภัยมากขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่ควรมองข้ามคือการบำรุงรักษา TA ห้าสิบ ที เอช ถูกออกแบบมาให้บำรุงรักษาได้ง่าย และไม่ซับซ้อนเหมือนเครื่องบินขับไล่หลัก ทำให้ค่าใช้จ่ายในระยะยาวถูกลง นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมหลายประเทศ รวมถึงไทยจึงเลือกลงทุนในรุ่นนี้ ถ้าเปรียบเทียบกับการจัดหาฝูงบินใหม่ๆ การมี TA ห้าสิบ ที เอช ในกองทัพอากาศไทยถือว่าเป็นการลงทุนเชิงกลยุทธ์ ที่ช่วยยกระดับศักยภาพการฝึกนักบินและยังสามารถใช้งานจริงในสถานการณ์ฉุกเฉินได้ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินที่คุ้มค่ากับงบประมาณของประเทศ สรุปแล้ว TA ห้าสิบ ที เอช ในปี สองพันยี่สิบห้า คือเครื่องบินขับไล่ฝึกที่ผสมผสานระหว่างการฝึกและการรบได้อย่างลงตัว มีสมรรถนะสูงคล่องตัวราคาไม่แพงเกินไป และตอบโจทย์กองทัพอากาศไทยทั้งในมุมมองขององค์การฝึกและการป้องกันประเทศ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับ TA ห้าสิบ ที เอช Fighter Jet ปี สองพันยี่สิบห้า หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Speed Drive ของเรานำเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับโลกการบินและเทคโนโลยีทางทหารมาฝากกันอีกครับ